สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโป้ช่อง Anything I do นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นแมคโดนัลด์ ธีมมาสคอตนะครับ คลิปนี้ก็มีทั้งหมด10ตัวนะครับ แต่ละตัวก็ได้มา20บาทนะครับ มาเริ่มดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกมีชื่อว่าเบอร์ดี้นะครับ เป็นน่าจะเป็ดนะครับ อันนี้น่าจะขับรถขายน้ำนะครับผมนี่เป็นแก้วน้ำของแมคโดนัลด์นะครับ นี่ตัว M แมคโดนัลด์นะครับที่เล่นก็อันนี้ใช้ลุนทั่วไปนะครับ ลุนแล้วก็นี่ขวดน้ำนะครับ มันก็จะขยับนะครับ แล้วก็ขาก็จะหมุนตามนะครับ นี่ครับ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ชื่อโรนัลนะครับ เป็นตลกหรือมาสคอตประจำของแมคโดนัลด์นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ตั้งโชว์สวยๆได้นะครับ แล้วก็ลูกเล่นมันนี่ครับ น่าจะที่คอที่หัวนะครับ นี่ทำแบบนี้ได้นะครับ แขนขยับไม่ได้นะครับ นี่ก็หมุนซ้ายขวาได้ครับ หมุนได้รอบนะครับผม ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ชื่อกิมเมดนะครับผม ตัวสีม่วงๆนะ ตัวนี้ก็เอาไว้ตั้งโชว์สวยๆนะครับผม ไม่มีลูกเล่นนะครับ เป็นแค่โมเดลธรรมดานะครับ ทำให้มันนั่งได้นะครับ นี่ดันตรงนี้ขึ้นครับ นี่ก็จะเปลี่ยนเป็นท่านั่งนะครับ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ชื่อเบิร์กลาสนะครับผม เป็นโจรนะครับ ตัวนี้ไม่มีลูกเล่นนะครับ เอาไว้ตั้งโชว์สวยๆนะครับ เป็นโมเดลธรรมดานะครับ มือขยับได้นะครับ นี่เป็นท่านี้นะครับ ท่าตะเบะนะครับ นี่สองข้างก็ทำได้นะครับ ไปดูตัวต่อไปเลยนะครับ อันนี้ขอรีวิว2ตัวเลยนะครับ เป็นโรนัลนะครับ ตัวแรกสภาพไม่ค่อยสวยนะครับ หน้าถลอกแล้วก็เก่าแล้วนะครับ ขยับแขนได้ครับ นี่เอาไว้ตั้งโชว์นะครับ ไม่มีลูกเล่นนะครับ หมุนตัวได้นะครับ ฝืดแล้วนะครับผม ฝืด อันนี้ยืนเองไม่ได้นะครับ น่าจะขาดฐานนะครับ เพราะว่ามีนี่นะครับ เอาไว้น่าจะเสียบกับฐานนะครับ อันนี้เป็นท่าตีกอล์ฟนะครับผม ตัวตลกตีกอล์ฟนะ ไปดูชิ้นต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้ชื่อกิมเมสนะครับ ใส่น่าจะชุด คล้ายๆชุดที่อยู่นอกโลกครับ ชุดนักบินอวกาศนะครับ ก็อันนี้ใส่ที่ป้องกันนะครับ ใส่อันนั้นที่ครอบแล้วมีออกซิเจนนะครับ นี่น่าจะเอาไว้ตั้งโชว์ครับ ลูกเล่นมันไม่น่ามีนะครับผม ไม่มีลูกเล่นนะครับ เอาไว้ตั้งโชว์นะครับ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องบินของเบอร์ดี้นะครับ สภาพสวยๆนะครับ สีแบบสดๆนะครับ อันนี้ทำมาสวยนะครับ ลูกเล่นนะครับผม มาดูลูกเล่นกันเลย ลูกเล่นเวลารุนนะครับ เราใบพัดก็จะหมุนตามนะครับ ก็มีลานด้วยนะครับ นี่ลานมันต้องรุนเยอะๆนะครับ ถึงจะวิ่งดีนะครับ นี่นะครับ ไปดูชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยนะครับ ชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้ก็เป็นโรนัลถือกล่องแฮปปี้มิลสีแดงนะครับผม นี่เอาไว้ตั้งโชว์สวยๆครับ แล้วก็ลูกเล่นมันก็เปิดฝานี้ได้นะครับ ไม่รู้ด้านในมันเอาไว้ใส่อะไรนะครับ ผมซื้อมามันไม่มีด้านในนะครับ ก็ไว้ตั้งโชว์นะครับ นี่ครับ คลิปนี้ผมก็ได้รีวิวทั้งหมด10ตัวนะครับผม แล้วก็แต่ละตัวก็20บาทเป็นมือสองทุกชิ้นนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ